แรงบันดาลใจมาจากบอตาโก้
ใช่บาตาโก้ แรก ๆ เลยตั้งใจทำไว้ขี่เล่น
ไปขี่เล่น
ของ วาย แซด ครับพี่
ไหวแซดพูดเพราะ
ครับ ไอติดต่อช่องนี้ไหมกู
สวัสดีครับช่างมด
ครับผม
วันนี้รายการรถวิปริตคนวิปลาสสัมภาษณ์บอตะเกีย
ครับ บาตาโก้บาตา
บอตะโก้อันนี้เห็นเห็นอยู่อยากรู้แรงบันดาลใจคิดยังไง
ครับผม แรงบันดาลใจมาจากบาตาโก้ครับ
รุ่นรุ่นเลยครับ
เปอร์ซาง
แรงบันดาลใจมาจากบอตะโก้ตั้งใจทำมามาเพื่ออะไร
ใช่บาตาโก้ แรก ๆ เลยตั้งใจทำไว้ขี่เล่น
งบเนี่ยเท่าไหร่ที่ในในการทำรถกันเนี่ยไม่รวมตัวรถนะไม่รวมตัว
ประมาณสี่ถึงห้าหมื่น
หมื่นรวมสี
ใช่ครับ รวมสีรวมยิบย่อย รวมชุบอะไรพวกเนี้ย
แล้วมีมีแผนรับทำไหม
โปรเจกต์เป็นคันก็รับครับ
มีแผนเลิกทำไหม
เลิกทำมีแผนเยอะกว่ารับทำ
เนื้อแท้มันเลยมันคือมันคือรถอะไร
มันคือ อาร์ เอ็กซ์ แซด ห้า
ทำอะไรกับมันมั่งคือ
มาจัดทรงใหม่ให้มันเป็นทรงวิบากครับใช่ใช่
ก็คือทำเฟรมช่วงหน้านี่ทำ
ช่วงหน้าก็คือช่วงเดิมเลยฮะ แก้ช่วงเปหลังข้างหลังเรา
กลางกับหลังนะแก้กลางกับหลังอะไรนี่หาที่ไหน
ใช่ใช่ใช่ ในกลุ่มทั่วไปครับ มีมีขายอยู่หาได้ใช่ครับ
หาตามเพจอย่างเดียว ของเราที่มีสร้างไปนี่มี
พวกถังน้ำมันฝาข้าง พวกบังโคลนหน้าหลัง แล้วก็พวกป้ายหน้าเบาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ เป็นงานของร้านช่างมดเองอย่างนี้นี่พอบอกราคาคร่าวๆได้ไหมเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยอย่างบางคนหน้าอย่างเงี้ย
ใช่ อยู่ประมาณสองพันกว่าบาท
รวมทุบไหมรวมทุบไหมไม่รวมทุบเนาะ
ไม่รวมไม่รวมนี้ไม่รวม งานดิบ
โปรเจกต์อะไรต่อไปนะจะทำรถขึ้นมาใหม่จะทำ
มีเป็น เอ็กซ์ เอส
รถใครครับ
รถผมเองครับ
โอ้เราซื้อ เอ็กซ์ เอส มาคันหนึ่งแล้วก็ซื้อมาตัดคอเอาทะเบียนขึ้นรถใหม่ทั้งคันมึงนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะไอ้
ตัดคอ ใช่ครับใช่ <laughs>
เป็นแนววิบากนี้อีกไหมหรือว่า
ไม่ครับ เป็น chopper
โปรเจกต์ต่อไปเป็น เอ็กซ์ เอส
เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ เอส
จะไม่ทำวิบากแล้วหรือว่ายังทำอยู่
วิบากก็ทำครับทำส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะรับเป็นอะไรครับ จะรับเป็นอะไรถ้าส่วนใหญ่
ทั้งคันก็คือถ้ามาสั่งเป็นเจกทำ
เป็นเป็นโปรเจกต์ทำแต่ว่าจะมายิบย่อยอะไรนิดหน่อยไม่ทำ
ไม่ทำ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรถดีกว่านะครับบอกอันนี้คือ
ใช่
signature ช่างมดเลยก็ใส่กลับไงครับ
หมุดอยู่ตรงนี้พี่จะกดเร็วถอดง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลุดง่ายไหม
ก็ถ้านั่งอยู่ก็ไม่หลุด
ง่าย แล้วอันนี้อันนี้คือเป็นมังกรตี
บางโคนครับตีเองเป็นตรงอังกฤษครับผม
มีกายกระดกอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ใช่ไหมโชว์ของแหลกโชคดีๆแล้วเอามาเอามาต่อยกันเอง
ใช่
สวิงอาร์มเนี่ยของอะไร
ตัววิงอาร์มนี่มันเป็นลูกผสมนี่ ซี ที สี่ร้อยกับ อาร์ เอ็กซ์ แซด ของ ซี ที เนี่ยผมใช้แค่ช่วงงอของมันเลย ส่วนพวกนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมด
และและหางปลานี่เราเปลี่ยนป่ะ
ทางป้าผมผมผมตัดเองครับตัดเองแล้วเอามาคือเราเราต้องมาแปลงหูยึดมันหูยึดก็ใช้เป็นของพวก
อันนี้อ๋อเราเรา มาทำ
อาร์ เอ็กซ์ แซด Swing Arm อาร์ เอ็กซ์ แซด เดิมก็เอามาตัด
ต้องย่นต้องถ่าง
ใช่ครับ ต้องต้องย่น เพราะว่าของเดิมของ ซี ที มันกว้างล้อมันโต เราต้องย่นอีกนิ้วนึง
เนี่ยคนคนจะต้องถามกันเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขานึกว่าของแบบซื้อมาใส่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้อ่า
ไม่ได้ตั้งใหม่ตั้งแต่ช่วงนี้ถึงนี่
คือมานี่มานี่เป็นเป็นแล้วก็นี่ขึ้นขึ้นเปมานี่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ถ้าเป็นพักเท้าเนี่ยก็คือใช้ของเดิมครับลองเหลาเป็นดีไซน์ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วอันเนี้ยอันนี้เดิมป่ะ
ขาเดิมที่เหยียบอ่ะผมผมทำใหม่ให้มีลูกเล่นนิดนึง
อันนี้เครื่องก็ดีไซน์
ยิงทรายน้ำครับ
อันนี้เป็นอันนี้คือเป็นฝาเดิมถูกไหม
ฝาเดิมครับ เราเอามากรีดร่องครับ
อันนี้อันนี้ก็คือเราไม่ใช่ฝา ไอ แซด เดิมถูกไหม
มันไม่ไม่ใช่ฝาเดิม อาร์ เอ็ก แซด ครับ นี่เป็นฝาของ วาย แซด ครับพี่
พูดเพราะ
อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเอง เจ้าของเดิมเขาเขาเปลี่ยนมาอยู่แล้ว
อ่า
พี่ชายผมเองครับ พี่ชาย
กูลูกคนเดียว
พี่เจ้าของอะ
ครับ
คาบูซีโป้ให้มันให้มันเข้ากับ
เปลี่ยน ไม่อย่าตีดไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นรอย
เสื้อ โอ้รถรถผม
อ๋อขอโทษ
ถังน้ำมันครับ อันนี้ก็ตีเองสร้าง
ทราบกูรู้ว่าถังน้ำมันนะกูทราบใครทำสีให้ครับอันนี้
ร้าน Jungle Head ครับ Jungle Head เพื่อนผมเอง
อันนี้ก็เป็นงานช่างมดเคาะเองนี่สั่งทำได้ไหม
ได้ครับ
แล้วช่วงหน้าเนี่ยช่างมดใช้ของไหน
ช่วงหน้านี่ของเดิมเลยครับ ของ อาร์ เอ็ก แซดเดิมๆเลย
อืมแค่ปัดเงาแผงคอ
ใช่ ปัดเงาไปชุบอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ตัดพวกช่วงของดิสเบรกออกครับ
อ่าเปลี่ยน เป็นแฮนด์อะไรเอ่ย
แอน แอนนี่ของใช้ของ ดี ที ครับ สัดส่วนมันโอเคทำไม่เสร็จ
ประประกับก็เป็น อาร์ เอ็ม mini ถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของอะไร
อ่า เจ เอ็กซ์ ซี จี อย่างเงี้ยฮะ
อ่ะอันนี้ก็คือบางโคลนพร้อมขาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
แล้วทำไมป้ายติดไงไม่ติดมันจะบ้าช่องวะ
หมายถึงนอนลงใช่ไหมมันเป็นวงรีที่ตั้งขึ้นอ่ะ
เออนอนมัน
มันเลี้ยวเข้ากับรถดีอ่ะ
เออมันมีเชฟกว่า
ใช่ใช่ ลองจับมันนอนแล้ว
มันมันดิ้นนะมันดิ้น
มันไม่ง่วง มันน่าจะไม่ง่วง
อ๋อ ง่วง
ตลกอะไร
ลายสวย
ของ เอ ร้อยอ่ะแต่มันมันกลับประกับ
อืม เพราะว่า อาร์ เอ็ม มันมันก็มันก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
ลงเอร้อยอย่างเงี้ยมาถึงอันนี้ก็เป็นงานช่างมดเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
บางโคทำใส่ได้ทุกรุ่นป่ะ
ใส่ได้ทุกรุ่นครับ
และอันนี้อันนี้เออเนี่ยเนี่ยก็ต้องมีคนถามไหมว่ามีไว้เพื่ออะไร
ครับเป็น balance โช้คครับ อย่างน้อยให้มันมันยุบเท่าๆกัน และไม่ให้มันเหวี่ยงด้วยครับ
แค่นั้นแล้วดุมมามาถึงดุมไหม
ดี ที
ดีที
ครับ ดี ที
แล้วเนี่ยอันนี้นี่อุดมาใหม่
อุดรูไว้ครับปกติมันจะเป็นรูใหม่ เราไม่ได้ใช้ครับ
อ่า
ก็เลยกลึงมิเนียมอุด
นี่ยางก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วยางนี้ขี่ทางดำมีผลไหมผล
คือถ้าทางดำมีผลครับ มันมันจะดิ้นมันจะดิ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นิดหน่อย อืม อันนี้ก็ล้อมีเนียม
ล้อมิเนียมครับ
เป็นคนที่ทำรถดีนะแต่ควรนะฮะควร
ควรทำต่อ
ควรเลิก
ใครติดต่อช่องนี้ไหมกู
นี่มีโลโก้ร้านนะอันนี้แอป
ครับ ใช่ครับ
เอ็ม Detail Mud
มดมดครับมด
อ๋อมดอีข้างล่างนี่คืออะไร
เบบี้บูครับชื่อชื่อของรถครับผม
ชื่อรถกันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับเบาตะเกียบ
เบาตะโก้
อ๋อเบาตะโก้ช่างมดลำโพใครอยากขึ้นโปรเจกต์นะมาครับ
มาทำ
ถ้าถามแล้วก็ไปทำที่อื่นเพราะคุณมีเวลารอสักครึ่งชีวิตไหมล่ะขอตัวลาไปก่อนผมไม่มีอะไรจะถามแล้วเห็นเยอะแล้วกันนะ
อืม ครับผม
เดี๋ยวรอโปรเจกต์หน้าของช่างมดนะ
ครับ
เอ็กซ์ เอส หกห้าศูนย์ซื้อรถมันคันตัดคอทำ
เอ็กซ์ เอส
chopper ครับช่างมด
ตัดคอทำ
รถทะเบียนตัดคอทำ chopper ยัดแม่คิดได้ไงวะเดี๋ยวรอชมโปรเจกต์หน้านะวันนี้รถวิปริตคนวิปลาสลาไปก่อนครับเอาสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดี